สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นปริศนาฟ้าแลบนะครับ เอ้ยอันนี้มาค้นหากดผิด ปริศนาฟ้าแลบทายคำถามนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ Workpoint ช่องหนึ่ง อืมตอบถูกเลยถ้าจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นทุกอย่างเป็นสีชมพูแสดงว่าคุณกำลังมีความอะไร ความรัก อะไร ถ้าคุณเห็น ถ้าคุณเห็นใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวแสดงว่าคุณเป็นอะไร เป็นบ้า เป็นคนปกติ แต่ชีวิตจริงไม่เป็นคนเอาใจเขามาไล่ใจเราได้ไง คนเห็นหมดว่าเฮ้ยสุนสุนทรภู่มีชื่อจริงว่าอะไร สุนทร ภู่ โอ้ย บอยโกสินทร์พงษ์มีชื่อเล่นจริงว่าอะไร โก้ โจอีบอยมีชื่อเล่นจริงว่าอะไร บอย อ่ะ เจนนี่ฟอร์คิมีชื่อจริงว่าอะไร ไก่ งอ คนแค่มีสโนไวท์ทั้งหมดกี่คน หนึ่งคน งอ ถ้าเราใส่รองเท้าต้องวิ่งหรือต้องเดิน จะกระโดดสิครับ เออชิบหาย ตามต้นฉบับเจ้าหญิงนิทราถูกสาปให้เวลากี่ปี สิบปี อ่ะ ลำโพงวางลำพังกับกับกับหรือลำพังกับลำโพงอันไหนเก่ากว่ากัน อยู่ อยู่ลำพัง อืม ลำโพงกับลำพังอะไรดังกว่ากัน ลำพังเลยครับ โอ้โห สุภาษิตสอนหญิงสอนชายหรือสอนหญิง สอนชาย อืม สุภาษิตสอนหญิงคนสอนผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงดีครับ อ่า โดนสั่งยิงเป้า เป้าหมายถึงยิงอวัยวะใด หว่าง หว่างขา คนอังกฤษเรียกกีฬาฟุตบอลว่าอะไร อิงลิชฟุตบอล ฟุตซอล อ๋อ คนอเมริกันเรียกกีฬาฟุตบอลว่าอะไร ฟุตบอล ไม่ใช่ ถ้ามีคนไทยชวนคนอเมริกาไปเล่นฟุตบอล คนอเมริกาจะเรียกกีฬาอะไร อเมริกาฟุตบอล ไม่ใช่ ถ้ามีคนในอเมริกาชวนคุณคนไปไทยไปเล่นฟุตบอลจะเล่นอะไรไม่รู้ว่าดูผู้ข้อ ปีพศอะไรที่พาเขา นี้ว่าไม่ถูก ผู้ใหญ่ตีกลองประชุมหลังมีไม่รู้ กดแม่งนะครับ เอ้ย เอา หีบ เอา เอาให้ผู้เล่นอีกคนเล่นได้ คนหนึ่งเราไม่ โอ้โห ตอบแล้วไม่เอ้า จริงๆแล้วคนเรื่องนี้ ความเศร้าความรัก อ้าวยังไม่ได้กดเลยเนี่ย เอ้ากดผิด หนึ่งคิวจะมีหนึ่งหนึ่งคนเท่าไหร่ จะเพลงนี้ เฉยๆแต่ว่าใครนั่งฟังครับคนถาม รองเท้าแก้วใบนินทาใครเป็นคนสร้าง นางฟ้านิงอใครเป็นคนเก็บรองเท้าแก้วของเจ้า เจ้าชายอ้าวใครวะ ขี้ผึ้งทำมาจากขี้ของตัวอะไรแตนอ้าว กระจางกระจอกกระจิบกระจิบกระติกชื่อชื่อไหนไม่ใช่นก กระจิบ กระจากระจิบกระติกกระติกชื่อไหนไม่ใช่ประเทศไทยกูติดเว้ย กระติด เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดบริการกี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเซเว่นอีเลฟเว่นตอนเปิดบริการครั้งแรกของโลกเปิดตอนกี่โมงเจ็ดโมงครับ สำสำนวนรถรอบคอกแสดงว่าตอนนี้มีคอกกวางยังเหลือไหม อยู่ไม่ครบ ไม่อยู่อ้าวเดี๋ยวปลานอนหลับได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้แต่พักผ่อนได้อ้าวชิบหายปลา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 นอนหลับจะหลับตาหรือไม่ Is that โอ้ ได้แค่สามเองครับท่านผู้ชม
ปริศนาฟ้าแลบ สองนาที จับเวลา
เป็นดอกกระโดดก็ดอกดอก ชื่อไหนคือ ตีดอกกระโดนเอ้า เด่นดอกกระดูก ตีดอกกระดัน ตอน โอ้โห อ้าวเต้าหู้ยี้ทำมาจากเต้าหู้สีอะไร ขาว เต้าหู้ยี้ทำทำสีดำอ้าวแม่คะนิ้งออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ ไข่เอ้าตัวนี่หว่า เราเจอแม่คะนิ้งที่ภาคใต้คนเรียกแม่คะนิ้งว่าอะไร น้ำ น้ำค้างแข็งยาคะนิ้งเอ้ยไม่ใช่ เราเจอแม่คะนิ้งภาคเหนือคนจะเรียกว่าแม่คะนิ้งที่ชื่อ งอถูกใจคอหมายถึงหรือหมายถึงคอ ถุย หายใจหายคอหมายถึงหายใจหรือหายคอหายคอเลยครับ ถ้าบอกว่าหายใจไม่ออกหมายถึงว่าหายใจเข้าหรือหายใจไม่ออก ทั้งหายใจไม่ออก งอ ถ้าเราหาย ถ้าเราหายใจไม่ทั่วท้องหมายถึงหายใจไม่เข้าหรือหายใจไม่ออก หายใจ หายใจ หายใจแผ่วๆ เอ้า หมายถึงไม่สบายใจอ่ะในวันลอยกระทงถ้าขยับรถไฟซ้อนสามแต่ถ้าไล่หมวกกันน็อกไปหาตำรวจจะไปลอยกระทงสามกระทง ถนนพระราชจังหวัดจังหวัดอะไรตราดตลาดไม่มีเออรักจริงไม่หลอกรักหลอกไม่จริงข้อไหนเป็นความจริงรักจริงไม่หลอกอ๋อชิบหายงานก๊งเต็กต้องจัดตอนอายุหกสิบปีหรือหนึ่งร้อยปีห้าสิบปีอ๋อ แล้วคนหัวโล้นมีคิ้วกี่ข้าง ครึ่งข้างโว้ยเอาไม่ใช่ ตามสำนวนปลายตายเพราะปาก ก็ชอบไปแล้วก็ปลาปลาหมอ มีปลาหมอแล้วมีปลา พยาบาลไหมมีได้แต่ต้องเรียกชมก่อน หา หามีพยาบาลแล้วประเทศพยาบาลไม่มีล็อก ไม่เยอะสิ ก็ไปก็ไม่รู้ไม่โยง
หมดเวลา
ได้แค่สองเอง
ปริศนาฟ้าแลบ
ไม่ ไม่ไม่เลย
สองนาที
เออใครมาขายอะไรเนี่ย
จับเวลา
เดอดอกสะเดา ดุกมาดัน เดอดอกสะเดา เดอ ตัว น้ำมันเข้ม เต้าหู้ยี้สีอะไรสีขาวสิครับ หายใจแผ่วๆไม่ใช่ สามกระทง กรุงเทพ รักหลอกไม่มีจริง กี่ปีวะหนึ่งร้อยปีใช่ไหม ปลาดุกปลาหมอครับ น้าต้อยน้าไหนเป็นน้องแท้ๆของแม่คุณ น้าแน็กโอ้ยชิบหาย น้าโย่งน้าติงเอ๊ะเรารักกันจะต้องมีกี่คนขึ้นไป หนึ่งคนคือไอ้เจ้า ฉันรักผัวเขาเขารักผัวฉันแต่ ผัวเรารักกันสรุปเรื่องนี้มีกี่คน หนึ่ง สองสามคน แต่คนนี้สมหวังที่สุดเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายครับ iPad iPad iPhone อะไรเกิดก่อนกัน iPod ไอโฟนรุ่นไหนที่ออกต่อจาก ไอโฟน สี่ ไอโฟน สามจี อ่า ที่สตรีเหล็กโด่งดังจากการเป็นที่วัวและวันจังหวัดกรุงเทพครับผม โอ้โห มาจากสี่สกูฟอร์ไม่ใช่ ตอบ ตอบ ตึงตึ๊กตึ๊ก ไม่รู้ กดมั่วแม่งแล้วเออถูกแล้วเว้ยดิเกต งานศพเอ้ย ถูกแล้วเว้ย มันช่างโหด ไม่มีอะไรเล่นนะ ก็ว่างๆครับ เดี๋ยวจับหน้าจอไว้ดีกว่า นะครับ ไม่มีอะไรเล่นจริงอะ เดี๋ยวก็จะฝากด้วยนะฮะ แอดไลน์มาหน่อยก็ได้ครับ ดึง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  อ่าไอดีครับดูเลยครับ O O P O O I O P ครับ ก็ หมดแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ ลาไปด้วยบัตรนี้ครับ ใครได้ก็ดีครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย.